แต่หกว่างั้นเขาจักจะเอาอะไรใส่หก
อืม อืม อืม
ตัวเดิมเอ้ยเคยพูดกับมหาเฮงอยู่เนาะ
ครับ
อืม
มีแค่หก
เอาพอแนวทางลาวพัฒนาบาดนี่
มีแค่หก
ลาวเด้อ
คือว่าคักแท้หกกระได
อืม
ไว้
เป็นจังไดล่ะ
จนแนวที่เขามาเขาได้ติดตามโทรหาเนาะยังโทรอยู่
อื ม
ทำไมบอกคักแท้หกอยู่คักอยู่แน่เบรกลากล้อนั่นตัวบอก
อืม เบรกลากล้อเอาเบรกให้อยู่
รอบนี้เนี่ยบ่ได้เบรกลากล้อเนอะ
อืม
รอบนี้ปูว่าแต่ว่าอยู่นั่นมันสาธิตได้เนาะ
อืม
มันมีจาน
อืม
จานใบหนึ่ง
อืม
มีจาน
เอาเสอะ ติดตามแนวทางลาวพัฒนา
ลาวเนอะ
วันศุกร์ที่ 9วันศุกร์ที่9ได้พี่น้องเด้อ
ลาวจ้อๆวันพรุ่งนี้เนี่ย เก็บเล็กผสมน้อยไว้ก่อนได้คนละบาท2 บาทก็ยังดี
อ่า ฤาษี
ไว้เอาไปลงทุนเลขใหญ่
อ่า พ่อได้ค่ากับเขา
เอาเลยค่ะครับเขา
พอได้ค่ากับข้าว
อ่า เป็นอาทิตย์ไป เด้อพี่น้องเด้อ
แต่เขาก็ฝากให้ปูอยู่ค่ากับข้าวก็ได้ซุ้มเขา
อ
โอ้
ืม
ถูก
อ่า
เขารูดหกว่างั้น
โอ
โอ้
้
เพราะว่าหกเพราะว่าถ้าปูพูดเรื่องราวหกนี่แต่ว่าสาธุเนาะ
อ่า
แต่ก่อนก็บอกเคยได้ยินชื่อปูอือลือแล้ววันนั้นมายังไงมูเนาะ
เออ
อืม
มาเปิดลาวอย่างเดียวว่างั้น
ที่
โอ้
หลายงวดแล้วเขาว่า
อืม
ตั้งแต่มาหาปูนี่เว่าแต่เรื่องปูอือลืออย่างเดียวว่างั้น
โอ
อืม้ อืม
เพิ่นมาให้เล่าอย่างเดียวเลย
ให้ลาวอย่างเดียวเลย
โอ
อืม
้
ใจนี่ไปแต่ถ้ำนาคาอย่างเดียว
โอ้
ไม่รู้อยู่ไสถ้ำนาคา
อืม
บ่
ได้ยินแต่ชื่อนี่แหละปูอือลือว่างั้น
บ่เคย เห็นนักเทียติ
บอก
อืม
แต่มาก็บอกลาว
โอ้ FC ได้กันละเล่ละนาดได้หก
โอ้ย ตามเขานับว่าหกงวดแล้วเนาะ
โอ้
เจ็บไปอยู่ไสก็บ่รู้
โอ
โอ้้
ว่าได้โทรบอก
ปาดโทษ
ไม่ได้โทรแล้วไม่รู้จัก
เออ
ไอ้
เนาะ
เออ
หกนี่ก็เป็นหลักเลยว่างั้น
อืม
อืม
เอายังมาใส่ก็ถูกหก
โอ
อื
หก้ตัวเก่าว่างั้นมันออกสองครั้งแล้วที่หก
ม
อืม
เขาว่าอย่างนั้นน่ะ
อืมเอามาตามเขาเลยพ่อ
อืม
บาทจานเด้อ
ตาม
อืม
ปูว่าจานใบเนี่ยจะเคยทำอะไรจานใบนี่
อืม
จานใบเดียวนี่เขาว่าแต่งขันห้าขันแปดแค่นั้น
โอ
58เท่านั้นแห้ละ
จาน
อืม
นั่น
โอ้ปูให้ปริศนามาคือจันแต่งจัน
จาน จาน
โอ้ขันหาขันแปด
แต่ง เล่ามาปริศนาทุกรอบเลย
โอ
ที่อ้อก22เราจะว่า เมื่อ กล้วยเขามาถวายก็เห็นว่ามันเป็นแฝดง่ายๆแล้วก็เอา
อืม
โอ้
กล้วยเนี่ยกล้วยยังมีแฝดนี่เห็นบ่เนี่ย
อ่า
แปด
บัดดอก99ก็บอกว่าปู่พิบูลยืนคู่กันเลยไปดูเนี่ยว่างั้น
โอ
ก็ยืนคู่กันนี่หลีเขาว่า
้ อืม
แล้วมันออก99เนาะ
โอ
ผู้ใด
้
อืม
จะคิด
งวดผ่านมาพี่น้องงวดผ่านมา
อืม
อันนี้เล่า
มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผ่านมา
อืม อืม
อืม
โอ้
นี่ อะไรก็แฝดหมดคนก็ยังแฝด
อ้อ
ว่างั้น
อืม
มันก็มีจริงๆอ่ะเนาะ
อืม
วันนี้รอบนี้เนี่ยนะเน้นๆคือจาน
จาน
อยู่จึกเลยจาน
อ่า จานอยู่จึก จาน
แล้ว
กลมๆอ่า
กลมๆ
อืม
จานกลม
แต่ว่าผู้มาในกองเชียร์เขามาหลายเนาะแต่กล้องมาน้อยอยู่แต่ว่ากองเชียร์ก็มาเฮๆกันอยู่
อืม
ๆอ่า
อืม
แต่เขามัก70ว่างั้น
โอ้
โอ
แต่ปู่ไม่ได้เขียนให้70
้
อ่า
โอ้
โอ
เป็นตั้วได้ละบาดนี่
ฮะ
อ้าวจานขันห้าขันแปดกระสุน
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดมีไหม
บ่
7 7อยู่เลย7
โอ้จานเจ็ด
7
โอ้จานเจ็ด
จอ 7
อ๋อจอ
แล้วก็ให้เอาไปใส่เอาจะเอาตัวอะไรใส่แต่ปูก็ใส่ให้อยู่
ว่า อ่ะ
แต่มันบ่งามใส่ให้ดูแล้ว
อืม
6 7 8
โอ
โอ้้
มันบ่งามเลย
อืม
โอ
6 7 8
้
อันนี้
โอ้ที่แน่ๆก็คือติดเจ็ด
ติด7
ติดเจ็ดไว้พี่น้องได้อวันศุกร์นี่
จานบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันธรรมดาเนาะ
อ่ะ
มักเป็น70บ้าง
ครับ
พวกโทรมาถามก็ว่ามันอาจจะเป็น70นะปู
อ่ะจานกลมๆ
จานกลม
อืม
เดี๋ยวนี้ ฝาก FC ด้วยว่า
อืม
แอดมินของเจี๊ยบขอจัดไปนี่ ก็ยังแค่2 รอบ 3 รอบแต่ว่ามันถูกมาหลายรอบเราตามเขานับเบิ่งนี่
อืม
เขาเล่นจอบลอยเนาะ
อืม
ค่ำๆ6 โมงทุ่มงี้มา
โอ
โอ้
้
เขามาจอบลอยเอา
จ้า
โอ้
เอานี่จอบลอยด้วยบทโทรเลยตัวนี้
เออ
อ่า
อันนี้มีแค่นี้
อืม
วันนั้นนี่ถ้าพูดละเอียดนี่ มหาเฮงจะจัดถูกอยู่
ฮะ
เมื่อวันที่มันมี6นี่เพราะ
โอ้
เราเน้นแต่ตัวเก่า
อ๋อ
แม่นบอกตัวเก่าเราก็จะจำได้อยู่
ปู่บอกว่า เน้นให้เลยหก
6
เออ
แต่อย่าลืมตัวเก่ากันแหละ
อืม โอ้เขามาหลายรอบแล้วพี่น้อง
โอ้เ
เนาะ
แตกสนั่น
ข้ามาหลายรอบจริงๆนะ
แตกสนั่นไปเลย
โอ้
ช่องขอกล่าวถึงช่อง
อืม
อื่นๆเขาหลายช่องอยู่ 3-4 ช่องด้วยกันอยู่
อื
อืม
ม
เข้ามาติดตาม
อืม
เอา อันนี้ก็ฝากไว้ทางมหาเฮงแต่ว่า7นี่
อืม
อย่าทิ้ง
อืม
เจ็ดยาทิม
อืม
ก็จะเป็น87 67 68 70
ถ้าตัดเนาะ
ถ้าตัดนี่
อืม
ปู่ตัดให้50เนอะ
นะ
มาใส่อีกบาน50
ปูขันห้าว่างั้นขันห้าใส่จาน
เอาขันหากับเพิ่มเข้าไปพี่น้อง50
อ่า
เพราะว่าปูว่า
ให้ฟังเอาพิจารณาเอา
ขันห้า ไอ้ จานเนี่ยเอาไว้แต่งแต่ขันห้ากับขันแปด
โอ้
58ว่ามีอีกบ่ล่ะปู่
ก็ประจักษ์เราบอกว่าเราว่าแค่แต่งขันห้าขันแปด
โอ้
อ่า
เอาฟังเอาพี่น้องนี่ก็ได้หกคู่แล้วนี่
อันนี้ฟังเอาฮะ
ได้ไหม สองสี่ห้า
ไม่ต้องกลับ
อ่ะ
แค่นี้ครับ
เอาแค่นี้แล้วกันนี่เนาะ
อืม อ๋อที่เนี่ยปูว่า แต่ง
จาน
จาน จานนี่ก็
จัดใส่ขันห้าขันแปดแต่งไหว้พระบูชาพระไปทำอะไรก็แต่งแต่ขันห้าขันแปดแค่นั้น
โอ้
แต่58ก็เป็นไปได้อยู่จานมันกลมๆเนาะ
ครับ
บางคนก็ตีไป07อย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็จะมี
ศูนย์
07 50
08
08
ไม่รู้ละไอ้ตัว6เนี่ยอาจจะเป็นตัวลวงก็ได้
อ่า
มันเป็นตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวหลอกสับขาหลอก
ตัวหลอก อืม
ตัวเดียว
แต่ที่พูดแค่นี้นะจานแล้วก็
อ่า
ตัวเดียวเจ็ด
ขันห้าขันแปด จานแล้วก็ตีได้แค่7กับ0เนาะ ลองไปแต่งประกอบใหม่เนี่ย ชุมนี่เนี่ย
อืม นี่ละพี่น้องเนาะ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
เป็นปริศนานั่นแหละแต่ว่าปู่ ให้มากก็คือ678 งวดนี้
เออ
ติด หกโอติดเจ็ด
ติด7งวดก่อนนั้นเบรกลากล้อคือ
โอ
6 ตัวเก่าว่างั้นแล้วอ่ะ
้
ลาก
อืม อืม
เอาเบรกรอบนี้เบรกที่เจ็ดว่าได้เบรกแต่ว่าอย่าทิ้งเจ็ดหรือว่า
7 อย่าทิ้ง7
อืม ก็อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้พี่น้องเนาะจาน 770
เออ 70 เขาจะได้ตีไป70
หรือจะเอา
0
อ่า 50
50นี่ปูคิดหรอกว่ามันอาจจะจานเนาะถ้า
โอ
จาน
แต่งกันห้านะ
้
ขันหาขันแปด
50 เออ50นี่คู่
อืม
ก็จะมีไม่
อืมมี
คู่เราตัดเอาพี่น้องผู้ใดมักอาจจะชอบคู่นี้
อืม
นะ
แต่แน่ๆอย่าตัด7ออกเนอะจะได้มาจากไหน้มีใจมักตัวไหนก็เอา7 ประกบเลย
โอ โอ้
จะมัก8มัก9ก็ให้มี7
อื
โอ้
ม
ไอ้กะ
สั่งด่วนเลย
โอ้มีเจ็ดเตี้ย
ถ้าภาษาที่เขาคุยกันมาในทางแชททางไลน์เขาว่า
อืม
รูด7ไงนะรูด6ไงนะ
อืม
อันนี้รูด7ไงก็ได้
อืมเอาติดเจ็ดได้ เล็กน้อยพี่น้องตัดออกไข่อยู่หันนั่นแหละตัดให้ซื้อ
ตัดก็พิจารณาดู
เนาะ ติดเจ็ดติดเจ็ด
ติด7
ติดเจ็ดไว้รูดเจ็ดไว้
ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยไม่เกิน2 ทุ่มร้องอ๋อเลย
อ๋อจะรู้เลย
รู้จักแท้ไม่ข้าม
โอ้
<laughs> อืม จะหน้าเบิ้งได้อพี่น้องเด้อ
ครับอันนี้ก็ ฝาก
อืม
บ่าวมหาเฮงกับสาวเจี๊ยบเนอะ
อืม อืมเอาพ่อ
ไปซื้อกับปูซื้อก่อนปู
อืมตัวนี้เขียนให้แล้วพี่น้อง
แนวทางลาวปู่ฤาษี
กันไว้
สาธุเนอะถ้าเป็นบุญญาบารมีปู่
อืม
ลือก็ดีเนอะ ถ้าหากว่า บุญกุศลนะองค์อินเทพเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ให้มันออก7 8ของผู้ข้านี่อย่าทิ้ง7นะ
อืม
อย่าทิ้ง7ให้ออก 78
อืม
78 87
อ่า
โอ
77
้
อ่
โอ
จบข่าวเนี่ยส
า
้ส
าธุ
สาธุสาธุ
าธุสาธุสาธุ
อ้าวขอให้สมลาภสมผลเนอะคนละ
อืม
7-8 บาทก็พอแล้ว
โอ้
อืม
ยกให้ดูหน่อยคุณพ่อเดี๋ยว
อ่า
FC สิว่าของปลอม
เอา
อ้าวของแท้
โอ้
อืม
แคปแคปแคป
แคปหน้าจอพี่น้อง
โอ้ของฝากก่อนจะทุดง
อืม
เพราะว่า
จะเดินทางละ
87ก็จะไปให้กันจอด
จะไปเมืองอุตรดิตถ์
อืม
โอ้
อืมไปไกลอยู่ต้น
เมืองพ่อพิชัยดาบหัก
โอ้
แคปภาพนะ
ไปเยี่ยมเจ้าของรถหรอก
อืม
อนุพลสิริธาเมงนั่นน่ะ
โอ้
อืม
ผู้เคยมานี่ประจำ
เออ
อืม
เอาขอให้เฮงขอให้รวย
ครับผม
ให้โชคดีนะ
ค่ะสวัสดีค่
อืม
จะได้ส่งค่ารถปูส
ะ
อืมสาธุสาธุครับผม
าธุ